สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ เรามาต่อกันค่ะกับเทพกระบี่มรณะนะคะ ตอนที่ 38 แล้วค่ะ โอ้ อีกอย่างหนึ่ง เจียงหยางเซียงเทียน เจ้าตรวจพบพวกเราได้อย่างไรกัน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งถามขึ้นมา เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย อาจารย์คนอื่นๆอีก3คนก็อยากรู้เช่นเดียวกัน พวกเขาจ้องมองมาที่เจียนเฉิน พวกเขาทั้งสี่มีความสนใจอย่างมากในวิธีการที่เจี้ยนเฉินใช้ในการตรวจพบพวกเขา ขณะที่ซ่อนตัวอยู่ในหญ้าสูง เพราะพวกเขาไม่ได้ส่งเสียงหรือเคลื่อนไหวแต่อย่างใดเลย ดังนั้นมันไม่มีทางที่เจี้ยนเฉินจะมองเห็นพวกเขาได้ เจี้ยนเฉินหัวเราะและกล่าวว่าข้าตรวจพบพวกท่านตั้งแต่ที่ท่านอาจารย์มาถึง อะไร เจ้าตรวจพบตั้งแต่ที่พวกข้ามาถึงหรือ นั่นมันเป็นไปได้อย่างไร ผู้หญิงร้องออกมาด้วยท่าทีที่ไม่อาจเชื่อทั้งสามคนก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เจี้ยนเฉินกล่าวออกมา เจี้ยนเฉินเปิดปากของเขาขณะที่ข้ากำลังต่อสู้กับฝูงหมาป่านั้น ขณะนั้นข้าก็ยังให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมโดยรอบ มิฉะนั้นพวกเราอาจจะถูกโจมตีจากใครบางคน แล้วข้าจะกล้าสูญเสียความสนใจของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวข้าได้อย่างไรกัน นั่นมันสำคัญยิ่งนักได้ยินอย่างนี้แล้วอาจารย์ทั้งสี่พยักหน้าเห็นด้วยในสิ่งที่เจี้ยนเฉินได้กล่าว เจี้ยนเฉินอธิบายอย่างต่อเนื่องว่าท่านอาจารย์แม้ทุกคนจะไม่ได้ส่งเสียงอะไรแต่เมื่อพวกท่านมาถึงข้าเห็นกิ่งไม้ขยับอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นข้าจึงค้นพบพวกท่านตั้งแต่แรกได้ยินอย่างนี้แล้วทั้งสี่คนตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกเขาโดยท่าทีชื่นชมยอดเยี่ยมนั่นมันยอดเยี่ยมยิ่งนักเจียงหยางเซียงเทียนข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะชื่นชมเจ้าและคิดว่าเมื่อข้าอายุเท่าเจ้าข้าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับที่เจ้าเป็นอยู่ในตอนนี้ผู้อาวุโสกล่าวแล้วก็หยุดชั่วคราวก่อนที่จะพูดว่าเนื่องจากลูกศิษย์ไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆพวกเราคงต้องจากไปแล้วในตอนนี้ยังคงมีลูกศิษย์ที่ต้องการความช่วยเหลือแม้ว่าผู้อาวุโสได้กล่าวเช่นนั้นแต่เขาก็มีท่าทีลังเลที่จะจากไป กรุณาคอยก่อนทันใดนั้นเจี้ยนเฉินก็ร้องบอกไปทางเหล่าอาจารย์ทั้งสี่และชี้ไปที่เสี่ยวเลอที่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้เขากล่าวว่าอาจารย์ที่เคารพท่านสามารถนำลูกศิษย์ออกไปได้หรือไม่นางไม่ได้มีความกล้าพอที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป อาจารย์ขมวดคิ้วขณะที่เขาคิดเรื่องนี้นั่นมันไม่น่าจะมีปัญหาแต่แม้ว่านางจะมีแกนอสูรระดับ 1-2 ชิ้นนั่นยังถูกพิจารณาว่าสูญเสียสำหรับนางอย่างไรก็ตามเพราะว่านางไม่ได้อยู่ที่นี่ทั้ง3วัน ไม่ข้าจะไม่จากไป แน่นอนข้าจะอยู่ที่นี่จนครบ3 วัน เสี่ยวเลอส่งเสียงดังจากยอดไม้ที่นางกระโดดลงมา5 หรือ 6 เมตร ลงสู่พื้นและก้าวยาวๆไปยังบริเวณที่เจี้ยนเฉินอยู่ เฮอาจารย์สามารถนำเจ้าออกจากป่านี้ได้ ดังนั้นเจ้าจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการถูกสัตว์อสูรทำร้าย ทำไมเจ้าไม่อยากกลับบ้านหรือไง เถี่ยตาค่อนข้างไม่พอใจ เนื่องจากความจริงที่ว่าเหลียงเสี่ยวเลอนั้นขี้ขลาดเกินไป ช่วงเวลาที่นางเห็นสัตว์อสูรนางจะร้องออกมาดังๆ นี่มันก็ช่างน่ารำคาญสำหรับเทียต้าจริงๆ เหลียงเสี่ยวเลอมองเทียต้าด้วยท่าทีขลาดเขลาและกระซิบว่าข้าไม่ต้องการที่จะไป เจ้าไม่กลัวสัตว์อสูรแล้วหรือเทียต้าถามอย่างอยากรู้อยากเห็นข้าดังนั้นเมื่อเจ้ากลัวแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ต้องการที่จะออกจากที่นี่ล่ะ นั่นก็เพราะเจ้าทั้งสองยังคงอยู่ที่นี่ ด้วยคำตอบที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ เถี่ยตาก็ไม่รู้จะตอบกลับเช่นไร เจียนเฉินมองไปที่เหลียงเสี่ยวเลออย่างช่วยไม่ได้ ก่อนที่จะพยายามที่จะชักชวนนาง เสี่ยวเลอเจ้าควรจะออกไปกับอาจารย์ สัตว์อสูรในป่านี้มีจำนวนมากเกินไป และข้าไม่อาจรับประกันได้ว่าจะสามารถปกป้องเจ้าได้ ใบหน้าของเสี่ยวเลอกลายเป็นลำบากใจ ขณะที่นางตระหนักว่านางจำเป็นต้องพึ่งพาและร้องเรียกเจียนเฉิน นางกล่าวศิษย์พี่ โปรดยินยอมให้ข้าไปกับท่าน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นสัตว์อสูร นั่นเป็นเหตุผลที่ข้ากลัวในตอนแรก แต่ข้ารับประกันว่าถ้าข้าพบมันอีกข้าจะไม่ส่งเสียงดัง หลังจากที่ได้พบกับความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินและเทียตา นั่นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาใด บวกกับว่าเหลียงเสี่ยวเลอได้ยินเสียงอาจารย์ทั้ง4คน กล่าวว่าป่าเขตแดนชั้นสองนี้ไม่มีอะไรที่พวกเขาไม่สามารถจัดการได้ ดังนั้นมันย่อมไม่เกิดอะไรขึ้นกับนางอย่างง่ายๆแน่นอน เจียนเฉินก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมา เสี่ยวเลอเป็นคนชั้นสูงมาตั้งแต่เกิด ดังนั้นแน่นอนว่านางย่อมจะเป็นภาระให้กับพวกเขา เมื่อพวกเขาต่อสู้กับสัตว์อสูร ในอนาคตพวกเขาจะต้องคอยดูแลนางอีกด้วย เจียงหยางเซียงเทียน ด้วยเจ้าและเถี่ยต้าไม่มีสัตว์อสูรในเขตแดนชั้นสองนี้จะทำร้ายเจ้าได้ ดังนั้นเจ้าก็พานางไปด้วยเถอะ ลูกศิษย์ควรระวังหลังให้กับอีกคน และนอกจากนี้จริงๆแล้วสำหรับเจ้าทั้งสองคนไม่ควรได้รับการพิจารณาให้ทำการทดสอบอีกต่อไปด้วย หญิงวัยกลางคนหัวเราะ เจียนเฉินถอนหายใจด้วยความโกรธเคือง เนื่องจากแม้กระทั่งอาจารย์ก็ยังอยากให้เหลียงเสี่ยวเล่อติดตามพวกเขาไป เขาก็ไม่อาจหาเหตุผลใดๆได้อีก แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะอนุญาต แต่เทียตาก็ยังไม่พอใจ แต่เขาไม่ได้พูดอะไร หลังจากวันแรกนี้เขาได้เริ่มเห็นเจี้ยนเฉินเป็นเสาหลักของทีม ไม่ว่าการตัดสินใจของเขาจะถูกหรือไม่ เทียตาจะไม่คัดค้านมัน เขารู้อยู่แก่ใจดีว่าเจี้ยนเฉินนั้นมีกลวิธี และมีประสบการณ์มากในการจัดการกับสัตว์อสูร ซึ่งมันมากกว่าเทียตา ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เทียตาย่อมยอมรับว่าเจี้ยนเฉินนั้นถูก หลังจากที่อาจารย์ทั้งสี่คนจากไป เจียนเฉินและเทียต้าก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับเหลียงเสี่ยวเลอแต่กลับเดินไปที่ศพของหมาป่าสีน้ำเงิน มันมีแกนอสูรมากกว่า 20 ชิ้น พวกเขาไม่กล้าที่จะปล่อยมันทิ้งไว้เช่นนี้ เพราะแกนอสูรของหมาป่าสีน้ำเงินอยู่ในหัวของพวกมัน เทียต้าและเจียนเฉินกำลังพยายามที่จะหาวิธีที่จะดึงพวกมันออกมา พวกเขาจำเป็นต้องโจมตีและทำลายส่วนหนึ่งของหัวที่ซึ่งมีแกนอสูรอยู่ ดังนั้นใบหน้าของเหลียงเสี่ยวเลอก็ซีด ขณะที่นางลอบมองพวกเขา บางทีเหลียงเสี่ยวเลอมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ด้วยความยากลำบาก นางก็สามารถระงับความขี้ขลาดภายในตัวของนาง ขณะที่นางเฝ้าดูเจียนเฉินและเทียต้า แยกแกนอสูรอย่างขยันขันแข็ง มันกลายเป็นว่านางกำลังเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น ยามค่ำคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว และมันสงบสุขนัก หลังจากการโจมตีของหมาป่าสีน้ำเงินจบลง ขณะที่ดวงอาทิตย์ยามเช้า ค่อยๆสูงขึ้นจากขอบฟ้า เจียนเฉินกำลังนั่งขัดสมาธิ หลังจากบ่มเพาะพลังเสร็จ แล้วก็ลุกขึ้นยืนเพื่อยืดเส้นยืดสาย เช่นเดียวกันกับเมื่อเจียนเฉินยืนขึ้น เขาได้ยินเถี่ยตาที่เริ่มตื่นขึ้นมาเช่นกัน เขาเดินตามเจียนเฉินมา และแม้ว่าทั้งสองอยู่ในช่วงที่กำลังบ่มเพาะพลัง พวกเขาก็ยังคงตระหนักถึงสภาพแวดล้อมรอบตัว และตราบใดที่ลมพัดผ่านหญ้าสูงแล้ว ทั้งคู่จะสามารถรับรู้ได้ถึงทุกคน เถี่ยตาไปหากิ่งไม้แห้งมาก่อไฟ ข้าจะไปหาเนื้อสัตว์อสูร มันเป็นเวลาที่เรานั้นควรเตรียมอาหารเช้าบางอย่าง เจียนเฉินกล่าว โอ้ โดยปราศจากการขัดแย้งใดๆ เทียต้าหันไปรอบๆ และเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาฟืนแห้ง ไม่นานหลังจากนั้นเทียต้าก็นำเอาฟืนแห้งกลับมา ในเวลาเดียวกันเจียนเฉินได้เตรียมเนื้อก้อนใหญ่ของสัตว์อสูรที่ได้มาจากหมาป่าสีน้ำเงินที่ถูกพวกเขาฆ่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เนื่องจากปราศจากแหล่งน้ำในพื้นที่ตรงนี้ เนื้อสัตว์จึงไม่ได้ถูกล้าง แต่มันถูกเสียบโดยตรงด้วยแท่งบางอย่างและถูกวางไว้ด้านบนของกองไฟที่จะเริ่มต้นการย่าง หลังจากนั้นไม่นาน เนื้อสัตว์ที่ถูกย่าง เริ่มที่จะส่งกลิ่นหอม แม้ว่ามันจะไม่ได้มีเครื่องเทศใด ๆ แต่คุณภาพของเนื้อสัตว์อสูรย่อมอยู่ในระดับสูง นอกจากนี้ด้วยเพราะเป็นเนื้อสัตว์อสูรมันจึงอร่อยและมีประโยชน์เป็นอย่างมาก มันสามารถกล่าวได้ว่า เนื้อสัตว์อสูรระดับ 5 สามารถเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับคนคนหนึ่งได้เลย บางทีอาจเป็นเพราะนางนั้นได้กลิ่นหอมของเนื้อสัตว์ เหลียงเสี่ยวเล่อตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลด้านบนของต้นไม้ และกระโดดลงมาด้วยความสูง 5-6 เมตร ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเกินไปสำหรับคนที่ก้าวมาถึงระดับ 8 ของพลังเซียน ว้า มันช่างเป็นกลิ่นหอมจริงๆ เหลียงเสี่ยวเลอเดินไปยังกองไฟแล้วก็เห็นหยดน้ำสีทองที่ไหลออกมาจากเนื้อสัตว์อสูร ช่วยไม่ได้ที่นางจะรู้สึกน้ำลายยืด แม้ว่านางจะได้กินอาหารที่แปลกๆมามากมาย นางไม่เคยกินสัตว์อสูรเช่นนี้มาก่อน หลังจากกินเนื้อสัตว์ชนิดเดียวกันมาเป็นเวลานานแล้ว เราก็คิดอย่างอื่นว่าน่ารับประทานมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นแค่กะหล่ำปีก็ตาม เถี่ยตาหันมองไปทางเหลียงเสี่ยวเล่อด้วยสายตาไม่พอใจ และบ่นอย่างเงียบๆ เมื่อคืนเจ้าร้องไห้เสียงดัง ตอนนี้เจ้าลืมเกี่ยวกับมันทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ข้าหวังว่าเมื่อพวกเราพบสัตว์อสูรอีกครั้ง แล้วเจ้าจะไม่ร้องเสียงดังนะ เสียงเถี่ยตาเบาและพึมพำอยู่ในลำคอ ดังนั้นนอกเหนือจากตัวเขาเองก็ไม่มีใครที่จะสามารถได้ยินในสิ่งที่เขาบ่นพึมพำแม้ว่าจะเป็นเจี้ยนเฉินก็ตาม เหลียงเสี่ยวเลอมองที่เถี่ยต้าอย่างสงสัย เถี่ยต้า เจ้ากำลังพูดอะไรอยู่หรือ เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจารย์ทั้งสี่คนเรียกทั้งชื่อเจี้ยนเฉินและเถี่ยต้าแล้ว ดังนั้นเหลียงเสี่ยวเลอจึงได้รู้จักชื่อของพวกเขา ไม่มีอะไร เถี่ยต้าโบกมือ ราวกับว่าเขานั้นรู้สึกผิดขึ้นมา เหลียงเสี่ยวเลอไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก นางจ้องมองเจี้ยนเฉินและเถี่ยต้าแล้วก็ยิ้ม ตั้งแต่เจ้าทั้งสองได้ต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเจ้าสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับหนึ่งได้ถึง 20 ตัว มันเปิดเผยให้ข้ารู้ แท้จริงแล้วพวกเจ้าคือเจียงหยางเซียงเทียนและเถี่ยต้า ความจริงที่ข้าได้พบกับพวกเจ้าทั้งสอง นับว่าโชคดีจริงๆ เหลียงเสี่ยวเล่อในปัจจุบันดูเหมือนจะเป็นคนที่แตกต่างจากช่วงเย็นวานนี้อย่างสิ้นเชิง หลังจากผ่านไปชั่วข้ามคืน ราวกับว่านางลืมเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ไปหมดแล้ว ตอนนี้ใบหน้าของนางก็ไม่ได้แสดงให้เห็นร่องรอยของความกลัว และนึกถึงความน่ากลัวของสัตว์อสูร เจียนเฉินยกเนื้อสัตว์ที่สุกดีขึ้น จากนั้นก็ฉีกส่วนหนึ่ง โยนมันไปให้เหลียงเสี่ยวเลอแล้วก็ถามว่ามีสัตว์อสูรจำนวนมากอยู่ในป่าแห่งนี้ นอกจากนี้ถ้าพวกเราไม่ได้อยู่ครบจน3 วันแล้วล่ะก็ พวกเราย่อมออกไปไม่ได้ เจ้ากลัวหรือไม่ล่ะ เหลียงเสี่ยวเลอยอมรับเนื้อชิ้นนั้นและในขณะที่นางก็เคี้ยวมันเบาๆ นางกล่าวว่าถึงแม้ว่าข้ายังกลัวแต่ข้าเชื่อว่าข้าจะคุ้นเคยกับมันได้ นอกจากนี้เจ้าสองคนก็อายุไม่มากกว่าข้า แต่เจ้าทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าสีน้ำเงินอย่างรุนแรง ในคืนที่ผ่านมา โดยไม่มีร่องรอยของความกลัว เจ้าสองคนยังสามารถฆ่าพวกมันได้ทั้งหมด นี่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากขึ้นกว่าคนอื่นๆเหล่านั้น ฮือ เด็กเหล่านั้นช่างไร้ประโยชน์ พวกเขา5คนร่วมมือกัน ไม่สามารถเอาชนะสัตว์อสูรได้แม้แต่ตัวเดียว ในท้ายที่สุดความไร้ความสามารถของพวกเขาก็บังคับให้ข้าต้องพลัดกับน้องสาวของข้า เหลียงเสี่ยวเล่อจู่ๆก็ลุกขึ้นยืน และประกาศเสียงดังว่าข้าได้ตัดสินใจแล้วในตอนนี้ แน่นอนข้าจะใช้เวลา2วันนี้เพื่อเรียนรู้จากเจ้าสองคน ได้ยินอย่างนี้แล้ว เจียนเฉินพอใจนัก เขาพยักหน้าให้กับตัวเอง คำกล่าวของเหลียงเสี่ยวเล่อได้รับการยอมรับจากเจียนเฉิน แม้ว่านางจะเป็นคนขี้อายและกลัวสัตว์อสูรเป็นอย่างมาก ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือ นางเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการของนางเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม ทุกคนไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการทำและเข้าใจทุกอย่าง ความรู้ทั้งหมดที่เก็บไว้เป็นผลมาจากการเรียนรู้พวกมัน แน่นอนเจียนเฉินเป็นข้อยกเว้น ในทางกลับกัน เหลียงเสี่ยวเล่อเกิดเป็นลูกสาวคนโตในครอบครัวชนชั้นสูง นางได้รับการตามใจตั้งแต่นางยังเป็นเด็ก และเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่มีการปกป้อง เห็นได้ชัดว่านางไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความยากลำบากใดๆ ดังนั้นมันจึงไม่เป็นที่คาดหวังว่านางจะหลีกเลี่ยงความกลัวในระหว่างการเผชิญหน้ากันครั้งแรกของนางกับสัตว์อสูรที่โหดร้าย หลังจากทั้งหมดนี้คือเทียบได้กับคนธรรมดากลับพบเจอผีครั้งแรก ใครๆก็ย่อมกลัว จบแล้วนะคะสำหรับเทพกระบี่มรณะตอนที่ 38 ค่ะนี่ก็แนะนำนะคะ หญิงสาวอีกหนึ่งคนเนาะจะเป็นนางเอกไม่เอ่ยคนนี้นะคะ ต้องดูกันไปยาวๆค่ะ เขายังเด็กกันอยู่เลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานในตอนที่ 39 นะคะ เทพกระบี่มรณะค่ะ ก็อ่านเพลินดีนะคะ <laughs> เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ หวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ